ครับ
เพลงเดียวเลย
แล้วก็เป็นเพลงที่ชอบมาก
อืม
แล้วก็ไม่เคยร้องตั้งแต่เดินทางมาตั้งแต่ร้องเพลงในผับเพลงนี้ก็ไม่เคยร้อง
อืมวันนี้จะย้อนกลับไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกี่ปีมาแล้ว
โอ้โหประมาณ ตอนนี้ผมออกมาสามปี
เออ
ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีก่อนเขามาด้วยความหวังซีดีหนึ่งแผ่นที่ลาดพร้าวซอยสิบห้าด้วยเพลงเพลงนี้ครับ
แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตถอดแหวน
อะไรครับอ๋อ โอ้โหแหวน
มันเกะกะครับ
ครับครับ
ขออภัยนะครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรครับ
ผ่านไม้มาที่พาดข้ามฟากส่องฟังคลอง แรกก่อนน้องเคยเดินข้ามไปข้ามมาหา พี่ ราวไม้ไผ่ มัดยานเชือกน้ำใสใส ไหลรินลองลำคลองนี้เป็นที่เราสองนัดพบกัน วันคืนวานที่ตรงหัวพาน ไม่มา รักน้องมา เลยอยากข้ามฟากไปมาหา น้อง ชวนหนังแรงร้องเพลงคู่น้ำใสใส ไหลลินลองลำคลองนี้เป็นที่เราสองคลองรักกัน โอ้สายทานวันนี้เปลี่ยนแปลง น้ำไหลแรงกลับแห้งเหือดหาย เหมือนน้ำใจ น้อง ทำพี่คองมองใจ หายไป กับใครอยู่ไหนไม่รู้ มาวันนี้ไม่มีแล้วผ่าน หมายมา ส่งฟังฝากสะพานคอนกรีตทอดยาวข้ามคลอง น้ำลงไหลเปลี่ยนทิศทาง น้องลืมหายนี่นาพลผ่านหญิงใหญ่ น้องยิ่งไกลสูนเลยหลับตา ผ่านหญิงใหญ่ น้องยิ่งไกล ไกลน้องยิ่งไกลสูนเลยหลับตา
อือหือ
โอ้ยขออภัยครับมีผิดพลาดนิดหน่อย
<laughs> ก็ไม่ได้เล่นมาเจ็ดปีแล้ว
ได้ลอง ชาตินึงเลยครับ
เออ